เนี่ยแหละความอยากลองทำให้เกิดเรื่องราว ขอต้อนรับ iPhone Air เข้าสู่เทศกาล Apple อีกเครื่องหนึ่งนะคะ จริงๆเป็นรุ่นที่รู้สึกถูกโฉลกมาก แล้วก็อยากลองใช้สักครั้งเพราะแบบมันบาง ขนาดแค่ถือ unbox อย่างนี้ยังสบายมือมากๆเลย สำหรับ iPhone เครื่องนี้จะติดฟิล์มต่างจากเครื่องอื่นด้วยเพราะว่าจะใช้งานต่างจากเครื่องอื่นนะคะ พอครั้งนี้จะติดฟิล์มโฟกัสกระจกเนื้อด้านค่ะ เพราะปกติเนี่ยเราจะติด 17 Pro เป็นรุ่นฟิล์มใสฟิล์มแก้วใช่ไหมเอาไว้ถ่ายรูปอะไรต่างๆ แต่ว่าสำหรับน้องคนนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เน้นเรื่องการถ่ายคอนเทนต์ขนาดนั้น ก็เลยอยากจะลองติดฟิล์มแบบเนื้อ matte แบบนี้บ้าง เด่นๆเลยก็คือกระจกด้านเนี่ยเขาจะเคลือบสารลดรอยนิ้วมือทำให้มือถือเราดูใหม่ตลอดเวลา แล้วก็ช่วยลดแสงสะท้อนได้ดีด้วย แล้วยิ่งเป็นเนื้อด้านอย่างเงี้ยจะทำให้ touch ลื่นขึ้นกว่าปกตินะคะ ส่วนกล้องหลังเหลือแค่ตัวเดียวก็จะเหงานิดๆแต่ว่ายังไงก็ต้องติด Focus iron ring อยู่ดี สังเกตดีๆตรงขอบเลยมันจะติดสีฟ้าอ่อนๆนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกสีฟ้ามาติดให้เข้าเซตกัน หลังจากติดแล้วไม่ลดทอนคุณภาพกล้องนะคะ เดี๋ยวมี Camera Test ให้ดูด้วย เดี๋ยวเราจะแปะพิกัด Accessory ของ Focus Film ไว้ให้ใต้ล่างเหมือนเดิมเลยนะ จริงๆ ดูไปดูมา sky blue แอบดูเหมือนสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันจริงๆ มันก็คือเป็นฟ้าที่แบบจางมากๆนั่นแหละ ส่วนเรื่องของความบางคือบางจริง ขนาดจอเนี่ยจะใหญ่กว่าตัว Pro แล้วก็จะเล็กกว่าตัว Pro Max นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดใน 3 ตัวเนี้ย Air เบาสุดจริงๆ ก็เลยเป็นโจทย์ใหม่ๆสำหรับการซื้อ accessory ครั้งนี้มาก เพราะว่าเราจะใช้ accessory ที่ไม่เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเครื่องเลย ก็เลยไปลองกดเคสอะไรใหม่ๆมาเยอะมากเลย อยากให้มันบางที่สุด แล้วก็ตั้งใจว่าเครื่อง Air เนี่ยจะไม่ใช้อะไรที่เป็น MagSafe เลย แต่ว่าอันนี้ติดพวก tripod กับ power bank ให้ดูนะคะ ว่าตำแหน่งมันจะออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันก็ติดหนึบได้ดีเหมือนปกติเลย แต่ใจจริงนี่อยากไปลองสั่งเคส bubble ของ Apple มานะคะ แต่จากที่ดูรีวิวก็เพิ่งรู้ว่าข้างหลังเนี่ยมันแบบไม่ได้มีอะไรหุ้มอยู่เลย มันมีแค่ขอบ bubble ข้างๆนะคะ ก็เลยกลัวว่าจะเป็นรอยง่ายก็เลยตัดจบไป ส่วน Home Screen ครั้งนี้จะตั้งเป็นสีฟ้าๆ ให้มันเข้ากับเนื้อสีเครื่องที่เป็น sky blue นัทยังใช้ Handy เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตั้งตามเขาไปเรื่อยๆ จนจะได้ไอคอนน่ารักน่ารักมาประกอบ Home Screen แบบนี้ แล้วก็ widget ที่จะเพิ่มเนี่ยจะมี 2 อันหลักๆ ก็คือ MD Widget แล้วก็ MD Clock อีกอันหนึ่ง อันนี้ทุกคนเลือกได้ตามใจชอบเลย มันจะมีคลิป Unbox iPhone 17 Pro ก่อนหน้าที่เราทำขั้นตอนการแต่งจอละเอียดละเอียดไว้ ไปดูคลิปนั้นแล้วก็มาแต่งตามได้นะคะ ตะโกนออกมาพร้อมกันว่ามันเบามาก จริงๆอ่ะ iPhone Air เป็น iPhone รุ่นที่เราอยากจะลองใช้ตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวเลยนะ เพราะว่า มันให้ความรู้สึกแบบบอบบาง ลูกคุณหนู ลูกคุณนาย น่าทนุถนอม แต่ก็เป็นรุ่นที่แอบตั้งคำตอบไว้ในใจนิดนึงว่าน่าจะไม่เหมาะกับตัวเอง ไหนจะเรื่องกล้องมีแค่ตัวเดียว แล้วบางขนาดเนี้ยแบตมันก็อยู่ได้ไม่นาน แต่หลังจากที่ได้ลองใช้มา 2 อาทิตย์เท่านั้นแหละ ติดใจ ติดมาก ขอยืนยันอีกเสียงเลยว่าจากคนที่เคยใช้ Pro Max แล้วอยากถือเบาขึ้นก็เลยลดมาเหลือแค่ตัว Pro แล้วพอมาได้มาจับตัว Air อะเบามาก มันเป็นประสบการณ์การใช้โทรศัพท์ที่แบบประสบการณ์มันดีมากอะคลิปนี้ก็เลยอยากมาเล่าประสบการณ์การใช้งานสไตล์สาวๆ สบายๆ ที่แบบใช้ในชีวิตประจำวัน และด้วยความที่หน้าตาเขาสวยขนาดนี้เบาขนาดนี้มันก็มีหลายคนกำลังชั่งใจอยู่นะคะเผื่อคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งในข้อมูลที่ช่วยประกอบการตัดสินใจได้มากขึ้น อย่างเรื่องแรกที่เรากังวลเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะมันจะดีไม่ดีนะอะไรเงี้ยก็คือเรื่องกล้องกับเรื่องแบตคลิปนี้ก็เลยมี Camera Test แบบจุกๆแปะไว้ให้ด้วย เดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากล้องที่เราตั้งแล้วก็เดี๋ยวไปดู photo กับวิดีโอกันเลยค่ะว่า iPhone Air ถึงจะมีกล้องเดียว แต่ก็ไม่ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ เป็นไงคะทุกท่านน้องแบบน้องไม่ drop นะ น้องสู้คนนะ photo กับวิดีโอโอเคเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาไปเทียบกันตรงๆ แบบสู้แบบหมัดต่อหมัดกับตัว iPhone รุ่นพี่นะคะนะว่าเขาทำได้ดีเลย แล้วเขาก็มีฟีเจอร์ใส่มาให้เราเล่นเหมือนรุ่นพี่ใน 17 ซีรีส์ตัวอื่นด้วย เราสามารถหมุนกล้องแนวตั้งแนวนอนได้โดยที่เราไม่ต้องพลิกมือเองนะคะ หรือแม้แต่ตัว Center Stage คนเข้ามาปุ๊บแล้วกล้องก็จะซูมออกปรับขนาดภาพให้เพื่อให้เซลฟี่ง่ายขึ้น อันนี้ก็ทำได้ แล้วก็มี Duo Capture ให้เราอัดเหตุการณ์หน้าเราแล้วก็เหตุการณ์ตรงหน้าพร้อมกันได้แบบนี้ด้วย มีครบเลยทำให้ถ่ายรูปเล่นได้สนุกมากๆ เพิ่มเติมนิดนึงตรงที่ว่าสำหรับคนที่เคยใช้ Pro มาก่อน พอมาใช้ Air เนี่ยมันจะมีสิ่งที่คิดถึงอยู่ 2 อย่างใหญ่ๆสำหรับนัดเองนะ อย่างแรกก็คือระยะ 0.5 เพราะว่าระยะในเครื่อง iPhone Air ค่ะ มันจะมีแค่คูณ 1 กับคูณ 2 เท่านั้น จากที่ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ใช่คนที่ถ่าย 0.5 อะไรแบบบ่อยขนาดนั้น แต่กลายเป็นว่าพอไปใช้กล้องถ่ายรูปใน iPhone Air จริงๆอะชอบเผลอไปกด 0.5 แต่มันไม่มีให้กดนะคะ บางครั้งก็คิดถึงการซูมว่าแบบเราอยากซูมได้ไกลๆมากขึ้น ซึ่ง iPhone Air ก็ซูมได้ แต่ว่าพอเลยคูณ 2 ที่กล้องมีให้มันก็จะเริ่มมีความแตกอย่างเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นสายชอบถ่ายระยะ 0.5 หรือว่าชอบซูมถ่ายอะไรไกลๆที่มันเกินระยะคูณ2อ่ะอาจจะต้องตัด Air ออก เพราะมันจะไม่ได้ใช้ตรงนั้นอย่างเต็มที่นะคะนัทคิดว่า iPhone Air เนี่ยจะเหมาะกับสายเสพมากกว่าสายสร้าง สายสร้างก็คือแบบสายชอบทำคอนเทนต์นะคะ แบบอาชีพทำมาค้าขายเป็น content creator แบบนัทแบบสินค้าของเราที่เราเอาไปเสิร์ฟแก่ลูกค้าเป็นภาพและวิดีโอเนี่ย อันนี้คือสายสร้าง คืออันนี้มันก็ถ่ายได้แน่นอน iPhone ทุก iPhone ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ งานรูปงานวิดีโออะไรก็ตามที่ได้ job จากตรงนั้นแล้วมัน take เป็นงานนะคิดว่าน่าจะเชียร์ไป iPhone 17 ไม่ก็ 17 Pro มากกว่า เพราะว่าเราจะได้ใช้กล้องอย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ถ่ายงานได้สนุกสนุกแต่ว่ามันจะเหมาะมากกับสายเสพนัทตอบคอมเมนต์ใน iPhone Air บ่อยมาก นัทอ่านนิยายอ่านมังงะในนี้บ่อยมาก แต่งรูปในแอปเหมยตู่แล้วก็สารพัดแอปของนัทในนี้บ่อยมาก เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเอา iPhone Pro เนี่ยขึ้นมาถ่ายอะไรตลอด แต่ว่าหลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วใช้กล้องเสร็จแล้วอะมาถือแอร์ตลอดเลย เพราะเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนโทรศัพท์อะมันมีความสามารถหลากหลายด้านมากนะคะ มันสามารถถ่ายวิดีโอแทนกล้องใหญ่ให้ชัดตาแตกได้ มันสามารถแบบ render คลิปที่เราตัดต่อ เดี๋ยวนี้สเปคโทรศัพท์มันโหดเพื่อรองรับการทำงานแบบนั้นเยอะขึ้นมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้โทรศัพท์เป็นแค่โทรศัพท์อะต้องชอบแอร์แน่นอน กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแบตนะคะ มันหมดไวกว่าปกติ แต่นาคิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตของเราสักเท่าไหร่ เพราะไม่ว่านัทจะใช้โทรศัพท์เครื่องไหน นัทก็พก power bank ติดกระเป๋าอยู่ดี เพราะว่าเป็นคนแบบบ้าหอบฟาง รู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ได้เอา power bank ติดไปด้วยจะใช้ชีวิตแบบไม่มั่นใจ ก็ถ้าอันนี้แบตหมดก็แค่แปะชาร์จ สรุปว่าเป็น iPhone ที่ประสบการณ์การใช้งานอะดีมากๆ แอบเล่าให้ฟัง insight ว่าเวลาที่นัทชอบถือเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดโทรศัพท์มันหนักมากๆอะไอ้ตรงนิ้วก้อยของเราตรงเนี้ยไม่แน่ใจมีใครเป็นไหม มันจะบุ๋มลงไปแล้วมันเหมือนกระดูกหักอะแล้วนัทรู้สึกว่าไอ้รอยบุ๋มเนี่ยมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น iPhone ที่เบาขึ้นอะก็เลยแบบเป็นอะไรที่ให้คะแนนมาก เพราะว่าดิฉันเจ็บนิ้วก้อย นี่ก็เลยจะเป็นรีวิว iPhone Air ทั้งหมดที่เรามีมาฝากทุกคนนะคะ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งในข้อมูลที่เอาไปรวมๆประกอบการตัดสินใจได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย